โน้ตบุ๊กสายทำงานตัวจบงบ 40,000 บาท เอามาใช้ทำตัดต่อกราฟิกตกแต่งภาพ บอกเลยว่าต้องโดนเจ้าตัวนี้เลยครับ กับ ASUS Vivobook Pro 15 OLED หน้าจอเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยแถมสีตรง calibrate มาจากโรงงานเลยด้วย รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก ASUS VivoBook ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมคือเป็นตัว Pro 15 OLED นะครับผมลงท้ายด้วย OLED ก็คือตัวนี้เนี่ยใช้หน้าจอที่เป็น Panel OLED นั่นเองนะครับผมสีสันเนี่ยบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆจริงๆนะครับเนี่ยลองดูที่หน้าจอของเขานะผมจะเห็นได้ว่า contrast การแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบเข้มแล้วก็สดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมดีกว่าพวก Panel IPS ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับไอ้บอลขอพับฝาหลังมาลงไปนะครับผมด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นลายเรียบๆนะครับผมทางด้านขวามือตรงนี้นะผมจะมีตัวโลโก้ ASUS VivoBook นูนขึ้นมานะครับผมตรงนี้นะผมก็จะเป็นลายขีดๆนะครับผมบอกว่าเป็นรุ่นใหม่สำหรับสาย creator นะครับวัสดุฝาหลังเนี่ยจากที่สัมผัสรู้สึกว่าจะเป็นโลหะนะครับผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่งก็คือจะเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายนะครับไอ้บอลนี้แตะไปเนี่ยรอยนิ้วมือมาเพียบอาจจะต้องใช้ผ้าขยันเช็ดกันนิดนึงนะครับผมส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นแกนฝาพับขนาดใหญ่เลยนะครับ1แกนอยู่ตรงกลางนะแล้วก็ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับผมยางรองทั้งหมด3จุดนะครับผมตรงนี้เป็นเส้นใหญ่1เส้นแล้วก็ด้านล่างอีก2เส้นด้วยกันนะครับผมลำโพงตัวเครื่องนะผมให้มา2ตัวซ้ายขวานะครับผมเป็นแบบสเตอริโอนะแล้วก็ทีนี้มาดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีพอร์ต USB 2.0 Type A ทั้งหมด2ช่องนะครับอันนี้ส่วนตัวบอกเลยว่าค่อนข้างหงุดหงิดมากนะครับผมปีนี้ 2022 แล้วนะน่าจะเป็นแบบ 3.2 3.1 อะไรทั้งหมดได้แล้วนะครับผมอันนี้ให้ 2.0 มา 2 ช่องนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะ 2 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมตรงกลางก็ไม่ได้มีการซ้อร่องอะไรนะเรียบๆไปเลยนะครับอ่ะทีนี้ดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อทางด้านขวามือตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมไล่มาก็จะเป็นรูเสียบสายชาร์จพอร์ต USB 3.2 Type A นะครับผม HDMI USB 3.2 Type C อันนี้แอบเสียดายนิดหนึ่งนะผมอันนี้คือใช้ได้แค่โอนถ่ายข้อมูลเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถต่อจอแยกหรือว่าชาร์จไฟได้แล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็นช่องอ่าน Micro SD card นะครับแล้วก็รูเสียบหูฟัง headset 3.5 อีก 1 ช่องด้วยกันประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็ค balance ตัวเครื่องดูกันก่อนนะครับผมดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะครับผม 1 2 3 ปึ๊บ ได้นะครับผม balance เนี่ยถือว่าดีเลยนะตัว body ไม่มีขยับเลยนะครับผม ต่อมานะผมมาดูที่ด้านในตัวเครื่องนะครับสำหรับตรงหน้าจอนะเครื่องนี้ให้มาขนาด 15.6 นิ้วนะครับผมเป็น Panel OLED นะครับผมความละเอียด Full HD นะแล้วก็จะมีกล้องเว็บแคมด้านบนอยู่ตรงกลางตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะผมก็จะมีม่านชัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับผมเป็นแบบ manual เปิดปิดนะครับผมอันนี้ก็คือปิดนะก็เลื่อนไปเปิดตามนี้นะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีไมค์ตัดเสียงมาให้ 2 ตัวนะผมมียางรองทั้งหมด 5 จุดด้วยกันนะครับผม 1 2 3 4 แล้วก็ด้านล่างอีกเส้นหนึ่งนะครับผมยาวๆเลยนะ ตรงกลางนะผมก็จะมีโลโก้ ASUS VivoBook อยู่ด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูที่แกนฝาพับตัวเครื่องกันบ้างนะผมมาดูว่าจะกางได้สุดเท่าไหร่นะครับผมตัวเครื่องนี้สามารถกางได้สุดประมาณนี้นะก็คือสัก 135 องศานะครับผมแล้วก็ตัวช่องระบายความร้อนนะครับผมตรงใต้แกนฝาพับเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะครับผมก็คือมีพัดลมระบายความร้อน 2 ตัวนะครับผมถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะ ทีนี้มาดูตรงที่ดีไซน์คีย์บอร์ดของเขากันบ้างนะครับผมดีไซน์คีย์บอร์ดของเขาก็จะเหมือนโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วทั่วไปเลยนะครับผมก็คือเป็นแบบ full size นะครับมีปุ่ม numpad มาให้ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับผมปุ่มเปิดปิดเครื่องนะผมจะอยู่ที่มุมบนขวานะครับแล้วก็ตัวปุ่ม Enter ของเขาเนี่ยจะทำเป็นลวดลายพิเศษ จะเป็นลายขีดๆเหมือนตัวฝาพับด้านหลังของเขานะครับผมแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีไฟ backlit มาให้ด้วยนะครับผมสามารถเปิดปิดได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะครับผม เป็นไฟสีขาวสีเดียวนะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดของเขานะผมจากที่เอ็นบอลใช้งานมานะผมตัวปุ่มเขาเนี่ยปุ่มค่อนข้างตื้นนะครับผมมีระยะ travel key อยู่ที่ 1.35 มิลเท่านั้นนะครับผมใครที่เป็นสายทำงานพิมพ์งานเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าชอบแน่นอนนะครับผมตัวปุ่มกดก็ค่อนข้างใหญ่ แต่จะมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับผมก็คือตัวปุ่ม Enter ของเขาทางด้านขวาสุดเนี่ยมันจะเล็กไปสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่ม Num Lock บวกลบคูณหารเนี่ยมันจะดูแปลกๆหน่อยต้องใช้ระยะเวลาการปรับตัวสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็ชินนะอ่ะทีนี้มาดูตรงดีไซน์ Touchpad กันบ้างนะผมตัว Touchpad ของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมไม่มีอาการโยบยาบเลยนะคลิกซ้ายคลิกขวาแน่นปึกนะครับผมแล้วก็ตัว Touchpad ของเขาเนี่ยขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่เขาขยายไซส์มาทางด้านกว้างนะครับผมแล้วก็ทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับผมบอกว่าเครื่องนี้ใช้ CPU เป็น AMD Ryzen 7 5000 Series นะครับผมการ์ดจอเนี่ยเป็น NVIDIA RTX นะครับผมแล้วก็ใช้ driver เป็นแบบ Studio ด้วย ก็คือเป็น driver สำหรับทำงานกราฟิกโดยเฉพาะนั่นเองนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Pantone Validate นะครับผม Calibrate หน้าจอมาจากโรงงานนะครับแล้วก็มีตัวสติ๊กเกอร์ Perfect Warranty นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ Microsoft Office แท้นะครับผมก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีให้ทั้ง Windows แท้แล้วก็ตัว Office 2019 แท้มาให้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือก็เป็นสติ๊กเกอร์บ่งบอกฟีเจอร์ต่างๆของเครื่องนี้นะครับผมก็คือเป็นหน้าจอ
Okay.
OLED นะครับ 100% DCI P3 นะลดแสงสีฟ้าลง 70% มีพัดลมระบายความร้อน 2 ตัวนะผม CPU เป็นรหัส H แรงๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัว AI ตัดเสียงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะผมจะมีสกรีนคำว่า Sound by Harman Kardon นะครับผมก็คือใช้ระบบการจูนเสียงของ Harman นั่นเองนะลำดับต่อไปนะผมเดี๋ยวเราไปดูสเปคเจ้าตัวเครื่องนี้ที่บอลมารีวิวกันเลยดีกว่าครับสำหรับสเปคเครื่องที่บอลได้มารีวิวนะผมจะเป็นตัว ASUS Vivobook Pro 15 OLED นะผมรหัส D3500 นะครับใช้ CPU เป็น AMD Ryzen 7 5800H 8 Core 16 Thread TDP 45 วัตต์ บอกเลยว่าแรงเหลือๆเลยนะครับ การ์ดจอนี้ก็เป็น NVIDIA GeForce RTX 3050 นะครับผมต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น Max Q นะครับ จะมีค่า TDP เนี่ยอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับ แรมตัวเครื่องให้มา 16 GB DDR4 บัส 3002 ความจุตัวเครื่องนะครับให้มาเป็นแบบ SSD M2 PCIe ขนาด 512 GB หน้าจอเนี่ยขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Panel OLED มีความสว่างสูงถึง 400 นิชนะครับ แล้วก็ขอบเขตสีเนี่ยสูงถึง 100% DCI P3 นะครับ การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1.65 กิโลกรัม มาพร้อมกับ Windows 10 แท้ และมี Office Home and Student 2019 ติดตั้งแบบถาวรมาให้ด้วย ในราคาค่าตัวของเขานะครับ จะอยู่ที่ 38,990 บาทด้วยกัน ประกันนะครับผมให้มาเป็นแบบ 2 ปีธรรมดานะครับ แล้วก็ 1 ปีแรกเนี่ยมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูการทดสอบประสิทธิภาพเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยครับ มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบดูวิดีโอ 4K บน YouTube กันก่อนนะครับผมอันนี้คือแอดบอลเปิดคลิปนะครับผมความละเอียด 2160p ตามนี้เลยนะครับผม 4K นะสังเกตการแสดงผลที่ได้นะผมถือว่าภาพออกมาสวยงามมากๆนะครับผมจอ OLED เนี่ย มันเข้มดีจริงๆนะครับผมสีแดงนี่ก็แดงสดสดนะครับผมดูจากมุมซ้ายมุมขวาก็ชัดเจนทุกมุมมองอยู่แล้วนะครับ Panel OLED มันดีกว่า IPS นะครับผม เนี่ยนะคือเอาไปดูหนังบอกเลยว่าฟินๆนะผมทำกราฟิกสีก็เที่ยงตรงนะครับเดี๋ยวให้ดูสีดำของเขานะผมคือดำได้เมี่ยมจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าเจ้าตัว ASUS เครื่องนี้นะผมให้หน้าจอมาดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งในตลาดณเวลานี้เลยนะผมในช่วงโน้ตบุ๊กราคาไม่เกิน 40,000 บาทนะอ่ะทีนี้เรามาทดสอบลำโพงตัวเครื่องดูกันบ้างนะครับผมตอนนี้คือแอนบอลเปิดเสียงราวๆ 30% นะครับผมเสียงเนี่ยก็ถือว่าก็พอได้อยู่นะอาจจะไม่ได้ดังมากนะครับเดี๋ยวบอลลองเปิดสัก 100% เลยแล้วกัน ปึ๊บ เสียงเนี่ยถือว่าดีใช้ได้ครับ เสียงถือว่าโอเคเลยนะครับผมเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมถือว่าพอมีนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นว้าวอะไรขนาดนั้นนะผมอยู่ในเกณฑ์กลางๆปกติทั่วไปนะครับผมก็ไม่ได้ขี้ลงขี้เหร่อะไรนะแล้วก็ในเรื่องของความดังนะผมถือว่าใช้ได้เลยถัดมานะผมเราจะมาทดสอบตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันบ้างนะครับผมฟุตที่ใช้นี่ก็เป็นฟุตเดิมที่ใช้มาทุกคลิปนั่นแหละนะครับผมถ่ายมาเป็นแบบความละเอียด Full HD นะครับผม 60 เฟรมนะแล้วก็กราฟิกอะไรต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมความยาวคลิปเนี่ยอยู่ที่ 10 นาทีอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่น Playback ดูกันนะครับผมกด Space Bar ไป ลองสลับไปดู หรือว่าใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณวิกว่าๆนะผมเกือบ2 วินะ อาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วปึ๊กป้าอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม เนี่ยมันโหลดแป๊บนึงอาจจะเพราะว่าเอ็นบอลเนี่ยลงเกมไปเยอะด้วยแหละนะครับผมเพราะว่าไดซีมันใกล้ๆเต็มนะก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็น่าจะสักประมาณวินิดๆนะครับราวๆนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่กราฟิกดูกันบ้างนะครับผมใส่ไป3ชั้นนะครับดูกันว่าจะ ไหวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเล่น playback กันดูนะผมนี่คือใส่กราฟิกไปละ3ชั้นนะ1 2 3 ปาบ ก็ถือว่าเล่นได้ไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดนะครับเอาละครับทีนี้เราจะมาทดสอบ Export ไฟล์วิดีโอกันนะครับผม Format ก็เป็น H264 Preset ก็เป็น High Quality Full HD ปกติเลยนะครับดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยกับเครื่องนี้จะใช้เวลาในการ Export ไฟล์นานเท่าไหร่นะครับผม 1 2 3 ไปกันเลย ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว Ryzen 7 ที่จับคู่กับ RTX 360 นะครับผมจะใช้เวลา Export ประมาณ 5 นาทีกว่าๆนะครับผมมาดูเครื่องนี้ที่เป็นแบบ Driver Studio RTX 3050 เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ จากที่ทดสอบ Export ไฟล์มาผมเจ้า Vivobook Pro 15 OLED เครื่องนี้นะครับจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์ไปทั้งสิ้น 8 นาทีกับอีก 10 วิด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเร็วใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ถึง 10 นาทีนะ โอ้โห ลงมากี่คนเนี่ย เอาละครับทีนี้มาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะผมเกมที่ทดสอบตอนนี้ก็คือเกม PUBG นะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับ Resolution ก็ Full HD นะครับตาม Native หน้าจอกราฟิกต่างๆ ปรับเป็นแบบ Ultra ทั้งหมดเลยนะครับตามนี้นะสังเกต frame rate ได้ที่มุมบนซ้ายนะผมในฉากที่แบบต้นไม้เยอะๆหญ้าเยอะๆนะผมก็วิ่งที่ราวๆ60 ต้นๆ 50 ปลายๆนะครับผมประมาณนี้นะซึ่งตัวหน้าจอ OLED เครื่องนี้นะผมเป็นแบบ 60 Hz นะครับผมซึ่งเราสะบัดเมาส์รัวๆแบบนี้นะผมอาจจะเห็นแบบภาพฉีกขาดได้นั่นเองนะครับผมแนะนำว่าก็ ปรับให้มันวิ่งอยู่ที่ไม่เกิน 60 จะดีที่สุดนะครับผมหรือว่าเปิด VSync ไปก็ได้นะ แต่นี้ไอ้บอลปิด VSync ไปเพื่อให้เห็น frame rate ที่แท้จริงนะครับประมาณนี้ ก็ถือได้ว่ามาเล่น PUBG ปรับสุดได้สบายๆอยู่นะครับผมเอาละครับทีนี้มาทดสอบเกม Dota 2 กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับผมไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับผมในหน้าวิดีโอเนี่ยกราฟิกต่างๆ ปรับเป็นแบบ Full HD 60 Hz นะครับผมแล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Best Looking นะครับผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมบอกเลยว่าวิ่งเป็นร้อยนะผมในฉากที่เขาบวกกันหนักๆแบบนี้นะครับ frame rate เนี่ยก็ไม่เห็น drop ต่ำกว่า 90 เลยนะครับก็ถือว่าเอามาเล่น Dota 2 ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว RTX 3050 จับคู่กับ Ryzen 7 5800H เครื่องนี้นะเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบเกม The Sims ดูกันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับผม Resolution เนี่ยก็เป็นแบบ Full HD นะครับกราฟิกก็ปรับเป็นแบบ Ultra นะครับผมสังเกต frame rate ได้ที่มุมบนซ้ายนะครับผมในฉากทุ่งโล่งๆอย่างนี้นะครับผม frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 60-70 ด้วยกันนะครับถ้าซูมขึ้นไปเนี่ยก็เหลือประมาณสัก 60 ต้นๆนะครับผม 50 ปลายๆนะนี่คือแบบซูมเข้ามาละเอียดนะครับผมเล่นจริงก็คงประมาณนี้แหละนะครับอ่ะตอนนี้ฉากเข้ามาในบ้านนะผม frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 70 กว่าๆนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเอามาเล่นเกม The Sims เบาๆแบบนี้เนี่ยสบายๆนะครับผมเดี๋ยวดูการทดสอบถัดไปกันต่อเลยครับ ต่อมานะครับผมมาดูตัวโปรแกรม MyASUS นะครับผมซึ่งเขาจะติดตั้งมาให้กับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เลยนะครับผมดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอันนี้คืออยู่ในหน้าแรกหน้า Home ในหน้านี้นะผมก็จะมีบ่งบอก Serial Number นะครับผมอัปเกรด Warranty ลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับผมดูสุขภาพแบตเตอรี่ดูโปรไฟล์นู่นนี่นั่น ถัดมาก็เป็นตัว Link My ASUS นะครับผมไว้สำหรับโอนไฟล์ระหว่างมือถือกับตัวเครื่องแบบไร้สายนะครับ ต่อมานะผมในหน้า Customization เนี่ยเราสามารถปรับการตั้งค่าตัวเครื่องได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แถบ Power and Performance นะผมเราสามารถเลือกปรับความจุของแบตเตอรี่ตัวเครื่องได้นะครับผมอันแรกนี่ก็เป็นแบบ Full Capacity นะครับผมก็คือสามารถชาร์จได้แบบเต็ม 100%เลยนะครับหรือว่าใช้แบบ Balance Mode นะครับผมซึ่งเขา recommend แบบนี้นะครับก็คือจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเต็ม 80%นะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่กันตัวแบตเตอรี่ขยายประจุอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะผมในแถบ Fan Profile เนี่ยเราสามารถเลือกรอบพัดลมได้นะผมจะเอาแบบไหนนะครับถ้าเปิดแบบ performance mode นะครับผมเสียงพัดลมเนี่ยก็จะค่อนข้างดังนะครับผมแล้วก็ต้องเสียบปลั๊กตัวอะแดปเตอร์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เลือกเป็น standard ไว้ ต่อมาในแถบของ audio and visual นะครับผมก็คือจะเป็นตัว AI noise cancelling ก็เปิดเป็นแบบ basic ไปนะครับผมแล้วก็ตัว AI noise cancelling speaker นะครับผมก็คือสามารถตัดเสียงรบกวนจากตัวลำโพงได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเปิดหรือปิดก็ได้นะ แล้วก็ในแถบของ ASUS OLED Care นะครับผมอันนี้ก็เปิดไว้หมดเลยนะครับผมจะเป็นฟีเจอร์ของทางตัวหน้าจอ OLED เขานะครับแล้วก็ในตัวการปรับสีต่างๆนะครับ อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน อันนี้แอดบอลก็เลือกเป็นแบบ normal ปกตินะครับผม connectivity นะครับ เลือกตัว Wi-Fi จะเน้นอะไรเป็นหลักนะผมเน้นเล่นเกม เน้นสตรีมมิ่งนะครับตัว Wi-Fi Smart Connect โอ้โห ฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมก็ในแถบของตัว ASUS Promotion นะครับก็จะมีพวกโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยขายเพียบนะครับผมมีส่วนลดให้ด้วยนะผม 15% หรือว่าจะดาวน์โหลดฟรีก็มีเหมือนกัน แล้วก็ในหน้าของ Consumer Support นะผมก็จะบอกค่าต่างๆกับตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ CPU ทำงานเป็นไง พัดลมวิ่งรอบเท่าไหร่นะผมแรมใช้ไปกี่กิกฮาร์ดดิสก์เหลือที่ว่างเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมในหน้า Live Update นะผมก็จะอัปเดตพวก driver อะไรต่างๆนะครับ อัปเดตได้ผ่านตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตัว Switch and Recovery นะผมสามารถ Backup ข้อมูลอะไรต่างๆ ได้ของตัวเครื่อง ก็แถบ ASUS One นะผมจะเป็นการใช้งานต่อหลายหน้าจอของทาง ASUS เขานะผมซึ่งส่วนตัวก็ยังไม่เคยลองนะ อันนี้เป็นโปรแกรมใหม่เพิ่งมาเลยนะครับ
อ่ะทีนี้ทดสอบกล้องเว็บแคมกันบ้างนะครับผมทดสอบเสียงซ้ายขวา 1 2 1 2อ่ะเป็นไงนะครับผมภาพที่ได้ชัดหรือเปล่านะครับ อันนี้ถ้าดูจากจอตอนนี้ก็ถือว่าชัดใช้ได้อยู่นะครับผมอัดมาเป็นแบบความละเอียด 720p 30 เฟรมนะครับผมเดี๋ยวเรามาโฟกัสดูระยะโฟกัสนะอ่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมโฟกัสรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดปิดม่านชัตเตอร์นะครับผมอันนี้คือปิด อันนี้ก็เปิด โอเคโฟกัสเร็วใช้ได้อยู่นะครับผมลองดูอีกรอบ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวคุณภาพเสียงคุณภาพภาพยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะ
ส่วนผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะผมหลังจากที่แอดมินบอล calibrate ไปอีกรอบด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผมเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขตสีสูงเกิน 100% sRGB นะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวกรอบสีแดงเนี่ยมันมากกว่าตัวกรอบสีเขียวนะครับซึ่งเขาเคลมว่าอยู่ที่ 133% sRGB นั่นเองนะในส่วนของค่าสี NTSC นะผมก็จะอยู่ที่ 94% นะครับ Adobe RGB อยู่ที่ 96% แล้วก็ตัว DCI P3 เนี่ยจะอยู่ที่ 95% ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เขาเคลมไว้เลยนะ ทีนี้มาดูผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมให้มาเป็นแบบ M2 PCIe 3.0 นะครับ ขนาด 512 กิกใช้ได้จริงอยู่ที่ 475 กิกด้วยกันนะครับผมจะมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,602 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 1,513 เมกะไบต์ per sec นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะ เพียงพอต่อการใช้งานพื้นฐานหรือว่าทำงานกราฟิกอะไรเนี่ยก็เหลือๆอยู่แล้ว ต่อมานะครับมาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้เอ็นบอลทดสอบโดยการเอามาต่อ Wi-Fi ดู YouTube ความละเอียด Full HD นะผมเปิดแสงหน้าจอ 30% เปิดเสียงลำโพง 30% นะครับ โดยเจ้าเครื่องนี้นะผมจะสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 10 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีกันเลยทีเดียวนะ ก็ถือได้ว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอึดมากๆนะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปใช้ทำงานเอกสารเนี่ยบอกเลยว่ามีเกิน 10 ชั่วโมงมากกว่านี้แน่นอน แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่บอลเอาไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมานะครับ อุณหภูมิตัว CPU เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 83 องศาด้วยกันนะครับผมส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ 68 องศานะครับผมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเอาละครับทีนี้มาดูที่ภายในตัวเครื่อง ASUS Vivobook Pro 15 OLED เครื่องนี้นะผมจะเห็นได้ว่าภายในของเขาเนี่ย จะไม่สามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมอัปเกรดได้แค่อย่างเดียวนะครับก็คือถอด SSD อันเก่าออกแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปแทนนะครับก็คือเดิมๆที่เขาให้มานะผมจะเป็นความจุ 512 กิกนะผมมีตัวซิลิโคนระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับผมขอดูนี่เป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมเป็นของ ยี่ห้อ SK Hynix นะครับผมอยู่ตรงนี้นะ512 กิกนะผมแกะเปลี่ยนอันใหม่ได้นะส่วน RAM นะผมจะเป็นแบบ on board ฝังมาเลยนะผมไม่สามารถใส่เพิ่มได้แบตเตอรี่ของเขาผมก็ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมวางตรงด้านล่างเต็มพื้นที่เลยนะครับความจุเนี่ยอยู่ที่ 63 วัตต์อาวด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าไม่แปลกใจนะที่จะใช้งานได้ 10 ชั่วโมงนะครับผมส่วนการ์ด Wi-Fi 6 ของเขานะผมจะอยู่ตรงนี้นะเป็นของ MediaTek นะครับรุ่นตัวโมเดล MT7921 ตัวพัดลมระบายความร้อนนะผมก็มีมาให้ 2 ตัวนะครับผมซ้ายขวา heat pipe ก็ 2 เส้นนะครับผมเอาอยู่อยู่แล้วนะลำโพงนี่ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ซ้ายขวา 2 ตัวเช่นเดียวกันนะผมคุณภาพเสียงก็โอเคนะแล้วก็วัสดุของเขานะผมรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติกกึ่งๆโลหะนะครับผมตามนี้นะแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จของเขานะผมขนาดนี้ก็ถือว่ามาตรฐานปกติทั่วไปนะผมประมาณฝ่ามือแอนิบอลพอดีนะครับผมจ่ายไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 วัตต์ด้วยกันนะครับหัวสาย AC 3 ขามาตรฐานนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นหัวกลมนะครับผมสายชาร์จ ASUS ทั่วไปนะ ตามนี้นะครับผมนอกจากนี้ก็คือภายในกล่องของเขาเนี่ยยังมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับผมเป็นซองแบบนี้นะครับเดี๋ยวบอลจะเปิดออกมาให้ดูไว้สำหรับแปะตามฝาลงฝาหลังหรือว่าจะแปะอะไรก็ได้นะครับผมสวยงามนะมีให้เลือกแบบโอ้โหหลายแบบมากเลยนะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับให้ดูประมาณนี้เบื้องต้นรวมถึงนะผมตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีกระเป๋าเป้แถมมาให้เลยในกล่องนะผมไว้สำหรับใส่โน้ตบุ๊กหรือว่าใส่ของอะไรอย่างอื่นก็ได้นะใบใหญ่ใช้ได้นะครับผมสรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว ASUS Pro 15 OLED เครื่องนี้มานะผมส่วนตัวบอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจมากเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะในเรื่องของสีสันการแสดงผลของหน้าจอของเขานะผมก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมพอๆกับพวก MacBook ของ Apple เลยนะครับทั้งขอบเขตสีที่ตรงนะครับผมสีสันการแสดงผลที่สวยสดงดงามนะผม contrast เข้มนะครับผมแล้วก็ความสว่างของเขาเนี่ยก็สูงถึง 400 nit นะครับผมเอาไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยได้สบายๆแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะผมสามารถใช้งานได้หลัก 10 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะรวมถึงในเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับเหมือนกับพวก Gaming Notebook นะผมไม่ว่าจะเป็นตัว CPU รหัส H หรือว่ามีการ์ดจอแยกเป็น RTX 3000 Series เนี่ยเอามาใช้ทำงานกราฟิกได้หรือว่าไปใช้เล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ทั้งคู่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากได้โน้ตบุ๊กเอาไปใช้ทำงานกราฟิกตัดต่อแล้วก็ไม่ได้อยากใช้ Mac OS หรือว่า MacBook อะไรเนี่ยไอ้บอลแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะผมตัว ASUS Vivobook เครื่องนี้นี่แหละบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆนะผมใช้ได้ทั้งทำงานแล้วก็เล่นเกมนั่นเองนะส่วนข้อสังเกตของเขาผมจากการที่แอดบอลได้ใช้งานมานะครับผมอันดับแรกเลยนี่ก็คือในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะที่ส่วนตัวค่อนข้างหงุดหงิดเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพอร์ต USB Type C นะครับผมที่ไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับผมซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันควรชาร์จไฟผ่านพอร์ต Type C ได้แล้วนะครับผมรวมถึงในเรื่องของพอร์ต USB 2.0 นะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่ควรมีมาแล้วนะผมควรเป็น USB 3.2 ทั้งหมดได้แล้วนะครับผมแบบเวลาเราโอนไฟล์อะไรไปมาเนี่ยมันจะได้สะดวกรวดเร็วประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว
Okay.
ASUS Vivobook Pro 15 OLED เครื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยแอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ